สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปีชง 2564 ปีมะแม ปีฉลู ปีจอ และปีมะโรงค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ทุกท่านรอคอยสำหรับปีชงในพุทธศักราช 2564 ว่าจะมีปีเกิดไหนที่ชงกันบ้าง เช็คก่อน แก้ก่อนได้ที่คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าพูดถึงปีชงนั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่คนไทยเชื่อกันมาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะความเชื่อเรื่องปีชงจะบอกได้ว่าโชคชะตาราศีของเราจะเป็นยังไง จะดีหรือจะร้าย มาเช็คกันได้เลยค่ะ ว่าปีชงในพ.ศ. 2564 มีปีนักษัตรไหนบ้าง และต้องระวังอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ปีชงปี 2564 หรือปี 2021 นะคะ จะได้แก่ท่านที่ชงตรงๆเลยค่ะนั่นก็คือท่านที่เกิดปีนักษัตรปีมะแม่ หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2474 2486 2498 2510 2522 2534 2546 และ 2558 นะคะสำหรับปีชงร่วมจะมีปีนักษัตร ปีฉลู ปีจอ และท่านที่เกิดปีมะโรงค่ะ หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2465 2468 2471 2477 2480 2483 2489 2492 2495 2501 2504 2507 2513 2516 2519 2525 2528 2531 2537 2540 2543 2549 2552 2555 2561 2564 นะคะ หรือนั่นก็คือท่านที่เกิดคริสตศักราช 2021 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าปีชงมีความเป็นมาอย่างไงกันบ้าง เอาที่จริงนะคะ ปีชงนะมาจากความเชื่อทางโหราศาสตร์ของประเทศจีนค่ะ โดยเกี่ยวข้องกับองค์เทพไท้ส่วย หรือที่เรารู้จักกันดีในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ซึ่งเป็นเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปีนะคะ คำว่าไท้ส่วยยังมีความหมายถึงดาวพฤหัสบดีในภาษาจีนโบราณ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนี้เอง ถือว่าเป็นประธานของดาวศุภเคราะห์ ซึ่งหมายถึงคุณธรรม ความดี โชคลาภ และทรัพย์สินเงินทอง ในความเชื่อทางโหราศาสตร์ของไทย ดังนั้นจึงมีการเชื่อมโยง ว่าหากดาวพฤหัสบดีไม่ดีในความเชื่อทางโหราศาสตร์ไทย หรือหากปีนักษัตริย์ไหนปะทะ หรือได้รับผลร้ายจากเทพไท้ส่วย จะทำให้ปีนั้นเป็นปีที่ได้รับผลไม่ดี หรือที่เราเรียกกันว่าปีชงนั่นเองล่ะค่ะ สำหรับปีชง 2564 นะคะ ปีไหนดวงแย่สุด หรือดี อ่านได้ยังไงกันบ้าง สำหรับปีที่ได้รับผลไม่ดีนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ปีค่ะ นั่นก็คือปีชงตรงๆเลยนะคะ หมายถึงว่าเป็นปีที่ได้รับผลเสียมากที่สุด หรือที่เราเรียกกันว่าชงโดยตรงค่ะ ปีคัก คือปีที่เป็นปีนักษัตริย์เดียวกับปีนั้นๆนะคะ ปีเฮงคือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของเคราะห์กรรม แล้วก็ปีพัว คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของสุขภาพค่ะ โดยปีชงตรงๆก็จะได้รับผลกระทบมากที่สุด ส่วนปีคัก ปีเฮง ปีพัว ซึ่งเรามักเรียกว่าปีชงร่วม จะได้รับผลกระทบที่น้อยกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้ปีชงในปี 2564 กันค่ะ ข้อแรกนะคะ ตามความเชื่อของคนจีน การไหว้เทพเจ้าไท้ส่วย จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ โดยในประเทศไทย สามารถไหว้ได้ที่วัดจีนทั่วไปเลยค่ะ อย่างเช่นวัดเล่งน้อยยี่ หรือวัดมังกรกำลาวาสเป็นต้นค่ะ ข้อที่ 2 เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความดีงามและผู้ใหญ่ การทำบุญช่วยเหลือชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่น การไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนก ปล่อยปลา การบริจาคโลหิตเป็นต้น ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมดาวพฤหัสให้มีพลังมากยิ่งขึ้นนะคะ มาถึงข้อ 3 ค่ะ การไหว้พระเก้าวัดก็จะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเราได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดปีชงประจำปี 2564 นะคะ ท่านที่ปีชงก็ไม่ต้องใจเสียค่ะ มีวิธีแก้ปีชงเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ